วันนี้เรามาทำความรู้จัก Line Official Account หมอพร้อม ที่จะช่วยดูแลเราตั้งแต่ก่อนและหลังการฉีดวัคซีน เหมือนมีหมอพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา ดีจริงๆ แถมยังใช้ง่ายและสะดวกสบายอีกด้วย เริ่มกันเลย ด้วยการเพิ่มหมอพร้อมเป็นเพื่อนผ่าน Line Official Account จากนั้นทำการลงทะเบียนผู้ใช้งานด้วยการกรอกรายละเอียดข้อมูลของตนเอง กดยืนยัน ถ้าต้องการลงทะเบียนแทนคนในครอบครัว ก็เข้าไปที่เพิ่มบุคคลอื่น ระบุความสัมพันธ์ และทำการกรอกข้อมูล จากนั้นกดยืนยันข้อมูลได้เลย มาตรวจสอบและยืนยันสิทธิ์การรับ vaccine covid สิบเก้า กัน โดยเข้าไปที่ vaccine covid สิบเก้า กดรับทราบ หน้าจอจะขึ้นรายชื่อของผู้มีสิทธิ์รับวัคซีน กดรับเพื่อยืนยันการรับสิทธิ์ จากนั้นกรอกข้อมูลในใบยินยอมรับบริการฉีดวัคซีน กดยินยอม หมอพร้อมจะทำการบันทึกข้อมูลของคุณทันที ในกรณีไม่พบรายชื่อ ให้ติดต่อกลับไปยังหน่วยบริการประจำของคุณ จากนั้นระบุวันที่สะดวกมารับวัคซีน เลือกจังหวัด เลือกโรงพยาบาล เลือกเวลา กดยืนยันการจองคิวฉีดวัคซีน หมอพร้อมจะทำการส่งข้อมูลการนัดหมายเข้ารับวัคซีน หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว หมอพร้อมจะแจ้งเตือนให้คุณทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ หลังรับวัคซีน หนึ่ง วัน เจ็ด วัน และ สามสิบ วัน พร้อมทั้งแจ้งเตือนให้เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง แจ้งเตือนทำแบบประเมินหลังฉีดวัคซีนเข็มที่สอง หนึ่ง วัน เจ็ด วัน และ สามสิบ วัน จากนั้นคุณจะได้รับใบยืนยันการรับวัคซีนผ่าน Line Official Account หมอพร้อม หรือบัตรบันทึกข้อมูลที่ทางโรงพยาบาลออกให้หลังรับวัคซีนครบทั้งสองเข็มอีกด้วย หมอพร้อม พร้อมแล้วที่จะดูแลคุณด้วยความห่วงใย เพื่อคนไทยปลอดโควิด